สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ bcwinter ศูนย์ศูนย์ เออวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่แนะนำตัวแบบนี้ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม paranoiac นะคะ ก็เป็นจากผู้สร้างเดียวกันกับเกมคุณคอพับนะคะ ก็คือคุณ uri นั่นเอง เออเกมนี้นะคะ สร้างก่อนคุณคอพับอีก แล้วก็สรรพคุณค่อนข้าง เอ่ออันนะ คือสปอยตัวเองมาแล้วว่ามันค่อนข้างจะแบบหลอนมากกว่าคุณคอพับอีกนะคะเออก็ไม่แน่ใจนะคะว่าซีรีส์นี้จะทำจบในวันไหน เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็จะไม่มีเวลาแล้วจะไปฝึกงานแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยว่างมาถ่ายคลิปนะคะยังไงก็จะพยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะคะ โอเควันนี้ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า อ่า สตาร์ทนะคะนี่ก็เดิมๆเลยค่ะ คำเตือนเหมือนเดิมนะ ก็บอกว่าเกมนี้อาจจะมีแบบฉากตกใจ มีภาพหรือเสียงที่แบบทำให้มันแบบคนรู้สึกตกใจหรือหลอนหลอนเกินไปได้นะคะ ก็คือใครที่สภาพจิตใจอ่อนแอไม่ควรเล่นนะคะ ส่วนอันนี้เขาเสริมมาว่า เออในนี้อาจจะมีภาษาที่ค่อนข้างแบบเป็นการแบ่งแยกนิดนึงนะคะ คือแบ่งแยกนี่คือเป็นในแง่ลบนะประมาณแบบเหมือนก็แบบ เออไงดีอ่ะมันแบ่งแยกกันว่าฉันเรื่องที่รักมักที่ชังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่า เอ่อ คนแต่งเนี่ยไม่ได้คิดจะสนับสนุนเรื่องการแบ่งแยกนะคะ ยังไงก็เล่นโดยใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ เริ่มเกมกันเลย สามปีแล้วนะ ที่ป้าของฉันตายไป แน่นอนล่ะ มันมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายฉันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ที่ถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ตอนที่เธอตายไป บอกตรงเสียงเปิดประตูหลอนมาก โอ้ยที่นี่ฝุ่นเยอะจังเลย อ๋อมันคงถูกทิ้งมาสามปีเต็มเลยสินะ ฉันว่าฉันควรจะเดินดูรอบๆซะหน่อย นี่เริ่มต้นมาคิดว่าไม่น่ามีอะไรมากนะคะ ก็คือให้เราสำรวจบ้านสำรวจที่ต่างๆนะคะอ่านี่ก็มีห้องน้ำ เออฉันควรจะทำความสะอาดมันทีหลังนะ กลิ่นเหม็นจุงเบย อ๋อขยะเต็มไปหมดเบย เกมนี้เสียอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเปิดประตูเนี่ยมันต้องแบบต้องกด enter เข้าไปนะคะ แบบเดินออกมาเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องกด enter ก็คือถ้าเกิดมีฉากวิ่งหนีหรืออะไรเงี้ยนะลำบากมาก น้องหมีน่ารักจุงเบย ทำไมเจ้าหมีถึงมาอยู่ตรงนี้นะ อะไรเนี่ย รู้สึกเดินยากนิดนึงนะคะอ๋อวันนี้มีกล่องประโยชน์ปฐมพยาบาลอยู่ตรงนี้ ฉันควรจะจำเอาไว้นะ ไม่มีอะไรอ่ะ ตู้เซฟ อ๋อ มันเปิดไม่ได้ เอ๊ะทำไมข้อความไม่เหมือนกัน ก็ประมาณฉันไม่จำเป็นต้องใช้ตู้เซฟอะไรอย่างนี้นะคะ ในการมันหยุดแบตเตอรี่หมด อีกแล้วนะคะเป็นอีกเกมหนึ่งที่บอกว่านาฬิกาชอบหยุดหยุดตอนเวลาเลขเก้านะคะเก้าโมง โดยประมาณ เสียงเดินเกมนี้รู้สึกแบบ จะเดินเสียงดังอะไรขนาดนี้ โอ๊ยเข้ายากมากเลยค่ะ โอ้โหนึกสภาพนะถ้าต้องวิ่งหนีอะไรขึ้นมานะ แย่ อ่ามี มีโค้ดสีฟ้าแขวนอยู่มันคงเป็นของป้าฉันละมั้ง ห้องน้ำ โอ้ยเสียงพื้นตกใจเลย อ่ะอ่ะ อ่ะมีน้ำออกมาด้วย มันจะทำน้ำร้อนได้ไหมนะ โอ้ นี่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีแต่บอกว่าสำรวจแล้วบอกมันสกปรกอย่างนั้นอย่างนี้นะ รู้สึกว่าการเดินนะคะจะเดินยากกว่าคุณคอพับเยอะเลย เหมือนกะไม่ค่อยถูกนะว่ามันจะควรจะเลี้ยวตอนไหน อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ แลดูก็ไม่มีอะไร อ่ามีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ ทีวี ทิ้งมาสามปีแต่เป็นจอ แอล ซี ดี ซะด้วย เจ๋งปะล่ะ นี่คือข้างนอกนะคะ คิดว่าไม่น่ามีอะไรกลับเข้าไปเถอะบรรยากาศข้างนอกมันดูแย่มาก แหมห้องสไตล์ญี่ปุ่นอีกแล้ว เออพวกสำรวจของเนี่ยค่ะก็จะไม่ขอแปลแล้วกันเพราะดูแบบมันไม่มีอะไรเลยนะ คือถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวค่อยๆแปลกันทีเดียวนะ เออฝั่งนู้นไปดูหมดยังอ่ะ บางทีก็หลงหลงลืมลืมอ๋อดูแล้วฝั่งนี้ดูแล้วนะคะ ล็อก ห้องน้ำ ไม่มีอะไรเลย เหมือนตอนนี้จริงๆเขาแค่ให้เราสำรวจบ้านเดินดูไปรอบๆเฉยๆนะคะก็ไม่มีอะไรเลย เดินให้รู้ว่าตรงไหนคืออยู่ตรงไหนอะไรยังไงเวลาจะไปห้องนู้นห้องนี้ได้ไปถูกนะคะ แต่ห้องแบบนี้ดูดีนะแบบว่าครึ่งหนึ่งเป็นห้องแบบสไตล์ปกติเป็นห้องนอนค่ะส่วนตรงโซนที่นั่งก็เป็นเสื่อทาทามิอย่างงี้เออน่ารักดี โอ้ยบอกตรงกะจังหวะการเดินไม่ถูกเลี้ยวยากจัง ล็อกหมดเลยฝั่งนี้นะคะ อะ โทรศัพท์ ทาคามูระค่ะนั่นใครคะ อ้าวมิกกี้มาถึงที่นั่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะบ้านใหม่ อ๋อมันสกปรกมากเลยค่ะแม่แต่มันก็สวยแล้วก็ใหญ่มากเลยนะ อ่าดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ เออแล้วข้าวของของลูกก็จะส่งมาถึงในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะเออฉันเออหนูขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะ เออคือหนูเจอห้องที่มันล็อกอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะบ้านเนี้ยพอจะมีกุญแจเปิดบ้างไหมอะคะ เอ๊ะกุญแจเหรอ แม่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า อืมดูคุณป้าของเธอค่อนข้างจะแปลกๆนะเธอล็อกทุกห้องในบ้านของเธอเลยเหมือนจะเป็นเออ เออมันดูโง่นิดหน่อยนะที่เธอที่ลูกจะถามแม่เนี่ย เออแล้วก็ คิดจะทำยังไงกับมันล่ะ เออลูกน่าจะโทรหาช่างกุญแจนะ เอาล่ะแค่นี้นะบาย เอ๊ะตัดบทกันได้ดื้อเลยเออบายค่ะ อันนะ คุณแม่ตัดบทหนูดื้อๆเลยนะคะ อ๋อสายแล้วสิ ฉันควรจะอาบน้ำแล้วก็ไปนอนได้ละ สายแล้วเหรอเดี๋ยวนะ ที่ว่าควรนอนอ๋อมันสามทุ่มใช่ไหมแต่ข้างนอกยังสว่างอยู่เลยนะเธอนะ ไปไปนอน เอออาบน้ำอาบน้ำห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะอาบน้ำห้องไหนอ่ะ อ่าห้องนี้ค่ะ เออที่จริงฉันควรจะทำอย่างอื่นก่อนนะเนี่ยแต่ว่าฉันเหนื่อยมากเลยฉันอาบน้ำก่อนละกัน อันนี้เราจินตนาการกันเอาเองนะคะเป็นฉากถอดเสื้อผ้าบลาบลาบลา อาบน้ำแอร์ Guest room เอ่อห้องรับแขกที่ชั้นสอง ฉันว่าฉันน่าจะนอนแน่ในคืนนี้ เออเออโอ้ย ตกใจหมด เสียงอะไรน่ะ เอ๊ะที่แขวนเสื้อมันล้มลงมานี่ เอ๊ะ กุญแจ มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อ ฉันไม่รู้นะว่ามันใช้เปิดที่ไหน แต่ว่าฉันคงไม่หามันตอนนี้หรอก ฉันอยากจะนอนแล้วล่ะ โอเค เข้านอนกันเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ <laughs> เราเล่นมาสักพักแล้วยังไม่ได้ save กันเลยนะ เดี๋ยวดูของกันมีอะไรบ้าง มีไดอารี่ มี somewhere key ไม่รู้ที่ไหนนะคะ แล้วมียา อ่ะ for my illness ฉันป่วย คือเราป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ worthless last อ่า โอ้ช่างมัน diary อ่ะ save เลย โอเค เข้านอน เออฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ที่จะต้องนอนบนเตียงของใครก็ไม่รู้ แต่ว่า เออก็ยังดีนะ โอ้ยทำ damage ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ รีบไปป้า ความฝันเหรอ ฉันฉันจำอะไรไม่ได้เลย อ๋อฉันลืมกินยานี่นา โอ้นั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงตื่นขึ้นมา หิวน้ำจัง ฉันคิดว่าฉันลงไปกินน้ำในครัวซะหน่อย โอ้ย รู้สึกว่า save เถอะค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระของคนเล่นนะคะ เดี๋ยวเล่นใหม่อีกแล้วไม่ไหวนะ ไม่อยากจะเจอฉากเมื่อกี้อีกแหละ Day one save โลด เราต้องไปที่ห้องครัว เสียงเดินที่แบบหลอนมาก อ่ะ ฮะ อ้า อะอะไรเนี่ยเส้นผม เธอทำไมมาถึงออกมาได้ล่ะ อ๋อฉันฉันควรจะเช็คมันพรุ่งนี้นะเออฉันฉันฉันว่าฉันไปนอนดีกว่า เฮ้ย อะ ฉันได้ยินเสียงอะไรน่ะ save save <laughs> ทุกๆสองนาทีค่ะ <laughs> ไม่ดูได้ไหมเข้านอนแล้วนะอุ้ย ประตูมันเปิดอ่ะไม่ดูได้ไหมอ่ะ save ทุกๆสามสิบวินาที <laughs> เอ๊ะฉันว่าประตูนี้มัน ที่จริงตอนแรกมันปิดอยู่นี่นะทำไมมันถึงเปิดตอนนี้อ่ะ ไม่เลือกได้ไหม ไม่เลือกก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องเข้าอยู่ดีใช่ไหม อะไรเนี่ย เดี๋ยวผ่านได้ด้วย เอออะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็น เป็นอะไรล่ะ หนังสือไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ อะไรอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะ กระดาษโน้ต เออเขา พวกเขาพยายามจะจับฉันพวกเขาเกลียดฉัน ถ้าฉันไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ password ของฉันคือ saeki ฉันมั่นใจว่าฉันไม่มีวันลืมชื่อของฉันเอง saeki นะคะมันเป็น password ที่ใช้เปิดอะไรสักอย่าง ก็จำจำเอาไว้นะคะ <laughs> โรคจิตจริงๆเลย save save ทุกหนึ่งนาทีโอเคไปต่อ เอ้ย อะอะไรเนี่ย เออเออเออ เออ มันอะไรเนี่ย มันกำลังมาหาฉัน เออโอ้ยอย่าตัดภาพมาแบบนี้ได้ปะเอ้ย ไม่ไม่นะฉันฉันต้องหนี เวรกรรม <laughs> แล้วจนมุมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เอ่อ it's up to มันมันตามฉันมา ฉันฉันฉันต้องวิ่ง อ่ะหรือหรือฉันฉันควรจะซ่อน อ่า อันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นการสอนอะไรสักอย่าง ขอเลือกอันแรกนะคะ ก็บอกว่าที่เนี่ยเออมีที่ซ่อนอยู่มากมายนะคะ เออ pick place to hide and ก็คือให้เราซ่อนตัวก่อนที่ monster จะเข้ามาในห้อง ถ้าถ้ามันเข้ามาในห้องแล้วเราจะไม่สามารถซ่อนได้ เอ่อ possible hiding spot จุดที่ซ่อนได้จะมีหนึ่งจุดที่ถูกต้อง สองจุดที่ตายเฮ้อเอ่อ and for the red you will be found feeling continue until light ก็คือเราจะต้องแบบหนีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอที่ถูกต้องนะคะ เอ่อ ถ้า monster ตามเข้ามาในห้องแล้วคุณเราจะไม่สามารถซ่อนได้ เอ่อ ในหนึ่งครั้งที่ทำการที่เราหนี จุดที่ถูกต้องและจุดที่ผิดจะเปลี่ยนไป และการการไล่ล่าจะเริ่มขึ้นเริ่มต้นขึ้นตอนนี้ เออ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ สิบเจ็ดนาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวขอไปซ้อมวิ่งก่อนแล้วกันนะวันนี้แบบทำ damage กันรุนแรงมากเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ติดตาม paranoiac ใน part หน้าได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย